ครับวันนี้เราก็มาอยู่กับเพชร หัวเด่น99วันนี้เรามาอยู่ที่ไทยแสงสิงห์บุรีสาขาเก่านะไม่ใช่สาขาใหม่นะครับ ก็วันนี้ผมตั้งงบมา100 บาทเพื่อมาซื้อเครื่องมือนะครับ เพราะว่าตรงนี้เขาน่าจะเพิ่งสร้างอ่ะเพราะผมมาผมเพิ่งเจอครับถ้าใครที่สนใจก็ลองมาดูได้ครับ ผมจะตั้งงบ100นะว่าผมจะหาซื้อพวกเครื่องมือเนี่ย100เนี่ยว่ามันจะได้อะไรบ้าง มันมีมากมายที่ผมเล็งไว้ครับเยอะแยะหมด ที่จริงอะผมอยากได้ตัวนี้มากกว่าตัวนี้ 69 บาทเองใช่ไหม แต่คราวนี้งบผมมัน100 เดียวผมไม่สามารถจะซื้ออะไรได้ถ้าผมซื้อตัวนี้ไปปุ๊บเงินผมจะเหลืออยู่แค่
30
30 กว่าบาท31 บาท ซึ่ง มันไม่ work เพราะผมตั้งเป้าไว้ว่าเนี้ยผมจะซื้อเครื่องมือจะแกะโน้ตบุ๊กผมแกะ คอมพิวเตอร์ PC ผมแล้วก็ โทรศัพท์ ก็ ขอเงินภรรยามาได้100 บาทแต่คือห้ามเกิน100ซื้ออุปกรณ์ ก็แต่ที่เล็งไว้คือต้องหาที่ถูกกว่านั้น เราให้มาดูตรงนี้ ก็ตรงเนี้ย100 บาทผมคิดว่าผมน่าจะได้หลายอัน ขออนุญาตใส่แว่นนะเพราะว่าถ้าไม่ใส่แว่นมองไม่เห็นนะ ตัวนี้14 บาทเองครับเห็นไหมซากุไรครับซากุไรปากแบน14 บาทตัวน้อยๆครับ14 บาทนะครับ14 บาท1ตัว ใช้เงิน100 บาทให้คุ้มที่สุด ขอเข้ามาได้แค่นี้ ก็ตัวนี้ผมจะไปแกะตัวโน้ตบุ๊กผม ซึ่งมันจะเป็นเท่าไหร่ตัว14 14 2อันก็28 บาทเนี่ย28 บาทได้สักไป2อันครับ แล้วก็มันจะมีน็อตตัวใหญ่ตัวหนึ่งตัวนี้ไม่ไหวตัวนี้คืนนะครับ16 บาท16 บาท16 บาทก็2ตัวนี้ก็30 30 40 44 บาทแล้ว44 บาทครับ แล้วก็อยากจะได้สกุไลตัวน้อยอีกสักชุดหนึ่งว่าจะเอาเท่าไหร่ ของเยอะจริงครับของเยอะถูกใจถูกใจ ผมเอาตัวนี้ดีกว่าตัวนี้39เองอ่ะ39เอง เอาอันไหนดีกว่าเพื่ออันไหนสวยกว่า อันนอกสวยตัวหลอกเอาอันไหนอันไหน
เท่าไหร่ละ
อันนี้ก็กลายเป็นอันนี้39 14ก็เป็น83 บาท
อืม
ผมเหลืออีก17 บาท
17 บาทใช่ป่ะ
17 บาทผมจะซื้ออะไรให้มัน
อืม
17 บาทโอ้17 บาทสบายครับมันมีสบาย17 บาทเอาไปแทงอะไรดูไม่เอาไม่เอา เอาอย่างอื่น เดี๋ยวเราลองหาดูว่า17 บาทเราจะได้อะไรอีก เดี๋ยวหยุดคลิปแป๊บมันหยุดได้ เอา ลองชิม ลองชิมเป็นไงดี
หืม
อ๋อตอนนี้ไปแล้ว
แก้ว17 บาท
ฮะแก้วกาแฟ17 บาท เอาไหม เดี๋ยว เก็บไว้ตรงนี้ มันไม่น่าจะมีถุงกระดาษ ไม่มี
หืม
ก็มีแก้วกับตรงนี้
หาเจอยัง
ยังรอแป๊บนึงที่ยังเดินหา ก็จะเอาอะไร อ๋อ ป๊อกกี้มันมีไหม17 บาทขวดเล็ก จะเป็นกับอ๋อนี่เราปิดแอลกอฮอล์ไม่พอ สามเส้น น้องสลับใส่อุปกรณ์การศึกษา ไหนอะไรเล็กๆที่อ่ะ นี่ไง ใส่อุปกรณ์ตัวหนอนตัวเล็กๆอ่ะ ตัดตรงนี้ก็ได้ ความยาวตรงนี้เราเจอเป้าหมายแล้วเดินมาไกล17 บาท อันนี้มัน14 บาท เป็นตลับเก็บของครับ ผมว่ามัน work ครับ มันมีมากกว่า อันนี้มัน5ไม่เอา 7 3 1อันนี้14 บาท14 10 ถ้า9 บาท9 2 18เอาไม่เอาไม่เกินงบ เกินงบเกินงบเอาใส่ ไม่เก็บอะไรนี่ ฝาปิดนี่เป็นกล่องนะกล่องใส่ยาใช่ไหม
ใส่สแตมป์ใส่ที่แบบว่าอันเล็กๆแล้วมาลอกที่หลังอ่ะอย่างเช่นไอ้ดาวแปะไอ้อกเราอ่ะ
อ๋อฝามันปิดมีฝาปิดใช่ไหม
อืมอืม
ก็ สรุปว่าเอาอันนี้แล้วกันก็17 บาทตัวนี้14 บาทเหลือ3 บาทเก็บไว้ซื้อกะปิ ก็ ถ้าใครอยากจะมาหาของราคา100 บาทก็มาที่นี่ได้ครับว่าเนี่ย100 บาทเนี่ยครับ ยังเหลืออีก3 บาทนะครับ ของ100 บาท ได้ทั้งซามูไรได้ทั้งตัวเล็กตัวน้อยได้ครบ ก็มาได้ครับที่ไทยแสงเก่านี่นะผม ก็เพิ่งเดินเข้ามาเหมือนกันก็ ถ้าใครถูกใจคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเพจ99ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ